ล้างหน้าก่อนลงสระ ล้างหน้าก่อนลงสระโอเค ทุกคนต้องล้างหน้าก่อนลงสระ ถ้าลงสระแล้วจะล้างหน้าไม่ได้ คนละหนึ่งกดคนละหนึ่งกด โอ้โห ก่อนล้างต้องเอาน้ำใส่หน้าก่อนนะ
ทำได้ไหมเนี่ย
เอาน้ำใส่หน้าแล้วเปียก
มามา
เอ
มาเร็ว
อนะคะ
ล้างหน้าก่อนนะคะ
เจลล้างหน้าโอ้เก่งมาก
ล้างหน้าก่อนค่ะ
ดาราเราหาไม่ยากนะคะตอนนี้ยูทูบเบอร์เรามีเยอะ ไหวลูกเนี่ยคือเขี้ยวแท้โอ้ยเนาะ คุณอาผ้ากันคุณอาเอ้ยรายการล้างหน้าเรียบร้อยเจลล้างหน้าทีพีสกินนะคะ ใครสั่งหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสั่งเป็นโปรวันนี้เรามีโปรนะคะ เจลล้างหน้าสี่ขวดหนึ่งพันบาท เลือกได้นะคะเลือกได้เจลล้างหน้าสี่ขวดหรือว่าเจลอาบน้ำสี่ขวด ปิดอะไร ลุงลุง ลุงปิดนมหน่อยว่าสั่นว่า อ๋อผ่าผ่าแพร่เพิ่นปิดอยู่ อ๋อปิดจะให้ปิดคือกัน อ้าวเตรียมตัวเตรียมตัววันนี้ อ่ะปิดได้เลยปิดได้เลยเทพเจ้า จัดไป อ่ะเตรียมตัว อ่ะลงได้ลงได้ มาลงทั้งพี่มาลงทั้งพี่ มีมองเหยียบมา โอ้โห ลงไปแล้ว ขั้นหนาวก็โอดเอาเด้อขั้นหนาวก็โอดเอา สร้างสร้างตกน้ำหมูหมูตกน้ำมาดิใส่ละพี่น้องเอ้ย หามเยี่ยวใส่น้ำโอ้ยอาบแดดพ่อโอ้โห จัดไปค่ะทุกคน โอ้โห ตุ้มตามหลบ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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่โดนโอ้โอ้ พี่น้องน้ำเบิดแล้วน้ำเบิด เอาเจลเจลเจล ถูเจลอาบน้ำ ให้ตัวให้เปียกก่อน โอ้โห เอาเจลเจลอันนี้ขวดหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวหมุนหน่อยหมุนหน่อย อันนี้ไปหมุนหน่อย หมุนหมุนหมุน หมุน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 ไม่ได้มือข้างเดียว
ทางเดียวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนให้เป็นหมุนให้เป็นหมุนเป็นหมุนโปรแล้วนะเอามานี่ เออเอาหมุนมาล่ะมันจะเด้งอยู่เองโอเคโอเค เฮ้ยเจ้านี่เนาะ โอ้โห ผู้ใดฟ้อมก็หลายแสดงว่ากี่ไข่หลายแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ยหอมเป็นหอมว่ะนี่เอาขนาด ลมพัดมากคนบักหนาวลุกยวบยวบ โอ้ วันนี้นะคะหนาวหนาวนี่อันนี้อากาศหนาวแล้วเนี่ย อากาศหนาวนะแต่เราให้ลงอาบน้ำ วันนี้นะคะเจลอาบน้ำนะคะเจลอาบน้ำปกติขายนะคะอยู่ที่ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเจลอาบน้ำขวดละสองร้อยห้าสิบเก้าบาท พิเศษโปรวันนี้นะคะโปรวันนี้ เจลล้างหน้าหรือเจลอาบน้ำนะคะอย่างใดก็ได้นะคะสี่ขวด หนึ่งพัน บาทค่ะสี่ขวด หนึ่งพัน บาท สนใจสั่งผ่านยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะหรือนะคะโอ้โห มาตีพ่อตีพ่อในบาทนี้ อย่าให้น้ำเข้าปากเด้อมันสิเข้ม ใครมีผ้าถุงก็ตีโป่งได้นะพี่น้อง ผ้าถุงก็ตีโป่งได้เลยโอ้ยสุดเจ้า ครับ หนาวเด้อหนาวเด้อปากแหลปากดำเมื่อแล้ว
โอ้ยมันนุ่มมากเลยป้า
หานุ่มไหม หานุ่มจะถามความรู้สึกหน่อย ถามความรู้สึกหน่อยลุงเป็นไง
บอกเลยอ่ะอาบแล้ววันนี้หนาวมากอ่ะ เอากลัวกลัวกลัวไม่ดูด
เขาบอกว่าอาบแล้วนุ่มไหมนุ่มนุ่มไหม นุ่มใช่ไหมโอ้ยหอมด้วย พ่อแม่พี่น้องเลยมาเบิ่งเด้อบาทนี่สร้างตกมันลงน้ำบึมบั่มบึมบั่ม ขี้ไข่ออกเลย
มันนุ่มครับมันนุ่มแล้วมันหอมครับธรรมชาติ
ใครจะหลุด
ถูไปถูมา น้ำดำหมดแล้วครับนี่
แรกขาดว่าเมียของคนขึ้นเนาะ
แม่นครับผม
เป็นบ่
แมนครับ
น่านต้องเข้าไปใกล้
ถามอดิศรหน่อย
เขาบอกว่ายาถูกทำได้ว่าใส่ไม่สีเข้ม
เฮ้ยแล้วลุงพันธุ์ไปไหนเนี่ย อดิศรสกลนครอ่ะวันนี้อายไหม พันไปไหน
เป็นไงอดิศร
อายอายครับ
มาแท้
คนดูทั่วโลก
พ่อมาไทยเลยว่ายังไงโซ่โซ่
อะไรครับ
เป็นยังไงเจ้า
ผมอะครับ
วายเป็นบ่
ผมหนามึนจังเลย
หัวยังต้องโหลด
ยกส้มผู้ไหนหลุด
ยังต้องไม่โหลดเบิดแล้ว
รถเปิดมาสร้างว่าแถวบ้านนี่โอ้ยเนาะ อาบน้ำถือครีมในสระด้วยมาใส่ลูกเอาไปถือ โอละนอใครมีเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าถือเลย อ่ะใส่พลเอาไปถือ ถือถ่ายรูปในสระหน่อยนะคะ ยังมียังมี มีไหม ยังมีใครยังไม่ได้ ตามมา
เอาเอามุมนี้ก่อนเอามุมนี้ก่อน
อันนี้นะคะใครถืออันนั้นให้เอานั้นกลับบ้านได้เลย ใครถืออันไหนนะให้เอากลับบ้านได้เลย ให้เอากลับบ้านได้เลย ที พี Skin นะคะเจลอาบน้ำ ที พี Skin แล้วก็เจลล้างหน้า ที พี Skin นะคะถ่ายรูปแอดมินถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยแล้ว แอดมินภาพนิ่ง มาเร็วแอดมินภาพข้างหน้า ยังไงกล้องแน่นบอก ถ่ายถ่ายถ่ายให้ส่งไลน์ โอเค แบตไม่จะหมดหรือเปล่า ถ่ายภาพนิ่งไว้ให้หมดทุกคนทุกมุมมอง ถ่ายถ่ายทุกมุมไว้ ถ่ายข้างหน้าเลยเปรี้ยว ขออนุญาตขออนุญาตให้แอดมินถ่ายแป๊บนึงนะคะ เออลงมาลงมาโอ้โห ลงมาเป็นไง ถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะเลย ลงมาขนลุกขนพอง
ทางนี้เลยครับ
เอาให้ทุกมุมให้ทุกมุม ให้ทุกมุมให้ทุกมุม
ทางนี้หน่อยครับ
บอกต้องตรงที่ตนคนแซ่น้ำตอนนี้แหละอีนิ่มหมดแล้ว ทั้งเทิงกะแลทั้งไตกะแลหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะสั้นแล้วบ่ ห่านมาตัว
ครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับเอฟ
สั่นแล้วหดหมดแล้วหดหมดแล้ว
ซี ครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอ็น